สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สุคนพี่น้อง อยู่กับซองของเซียนลาวบ่าวพิมพ์พี่น้อง โดย คุณเฮ็ดหยัง โอเค ไอ้คุณกำลังทำไดโนเสาร์อยู่เด้อทุกคน มื้อนี้ก็ทำอาหารอยู่หลังบ้านพี่น้อง กับสาวลาวเหนือนะ <laughs> บ่ว่าหลายคนยังจำได้หรือบ่กับสาวโซ่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะจัดสองเมนูเด็ดๆ กันเลย เดี๋ยวรอท่าติดตามกันเด้อ ว่าจะเป็นเมนูหยังพี่น้อง ฮับฮองว่าแซ่บกันอย่างแน่นอนพี่น้อง ไป เอ๊ะ บรรยากาศมาแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อคุณพี่เว้ย สบายดี
เย้ สบายดี เติมมาหนึ่งไหม
ไอ้คุณเฮ็ดหยังอยู่
ลิ้นดินปั่นไดโนเสาร์
อ๋อ ลิ้นดินปั่นไดโนเสาร์ มื้อนี้สาวโซ่ สาวลาวเหนือพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูหยัง
ส้มตำ ตำข้าวปุ้น ใส่กุ้งสุก
ได้เฮ็ดไดโนเสาร์กับลิ้นปั่น
กุ้งลวกของเฮาพี่น้อง เมนูตำขนมจีนหรือว่าตำข้าวปุ้น ถือว่าใส่พริกขี้หนูเครื่องตำก็ประมาณนี้พี่น้อง อยู่หลังบ้านมื้อนี้นะ ถือว่าจะจัดสองเมนูบ่ เมนู แต่เมนูหนึ่ง
คุณพิมพ์เด้
เมนูของบ่าวพิมพ์กันนี่เลย ปิ้งไส้พันหัวสิไคพี่น้อง หรือว่ากำลังดังอยู่ในติ๊กต็อกที่ว่ามีคนไทยเขาเฮ็ดหลายเลยแหละนะ เมนูนี้ ก็เลยมาลองเบิ่ง โอ้ย เป็นตาน่ากินแฮงพี่น้อง แล้วก็หอม หอมตะไคร้หรือหอมสิไคนี่นะ กำลังจะสุกแล้วแหละนะ มื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ข้างล่างก็น้ำคลอง อากาศก็ฮ้อนเลยมื้อนี้นะ เกือบ 2 มื้อแล้วที่ว่าเริ่มฮ้อนมา บ่ฮู้ว่าทางบ้านของ FC เป็นแนวใดเด้อพี่น้อง ก็ทักทายกันได้เด้อ ทีเด็ดของเฮาพี่น้อง น้ำปลาแดกของลุงม่ำจกมก <laughs> ซื้อมาลองเบิ่ง
อ่านในแบบกะปิเอื้อยเพิ่นดู
เห็นคุณ ดูสิ ได้แล้วบ่ ตัวสัตว์มาเบิ่งดู
ได้
ว้าย คุณปั่นไดโนเสาร์ซีเรียส
ครับ สีหยัง
เก่งแท้
พ่อเล่น
โอ้
ครับนี่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บที่ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้พี่น้อง โอ้ ยังกินบ่หมดเลย ยังหลาย
หนังเลือดสองถุง
แซ่บแฮง ถือว่าแซ่บแฮง
แม่น
กลมกล่อมกันเลย มื้อนี้ก็จะจัดสองเมนูพี่น้องนะ ถือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินมานี่ก็หลาย EP แล้วแหละ วันนี้ก็ปล่อยให้สาวโซ่เป็นคนโชว์ฝีมือ
ยัง
ไม่รู้เรื่องเนาะ
ไม่รู้
นี่ก็เจ้าองอาจ องอาจก็เป็นบ่าวแล้ว หน้าแลหน้าดำ
ไอ้คนหน้าขาว
<laughs> ไอ้คุณหน้าขาว เบิ่งดู เบิ่งหน้าดู ว้าว ขาวแท้ๆ นี่ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะขอจัดสองเมนูพี่น้องนะ แซ่บๆ กันเลย อันนี้ก็ปิ้งไส้พันหัวตะไคร้ หัวสิไคร้ นี่ บ่ฮู้ว่า <laughs> เห็นก็เฮ็ดคือแบบ
ทำอะไร
มันคือแบบสวยงามเลยทุกคน
ส้มลูก
แต่ว่าเวลาเฮามาปิ้งแล้วมันคือว่าห่างกันออกแนวนี้
แม่ แม่ตำแจ่วขึ้นไปนั่งนำอาร์ตค่ะแม่
ຍົວໆ ຍົວໆ ລໍຖ້າຕິດตามກັນເດີພີ່ນ້ອง. ມື້ນີ້ກໍປ່ຽນບັນยากาศ ເຮັດອາຫານກິນຢູ່ບ້ານນະ ຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງບ່າວພິມ ສາວລາວເໜືອ สาวโสแซ่บนัว ຕອນນີ້ກໍເຄື່ອງຕຳຂອງເຮົາກໍເລີ່ມລົງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໝາກເຜັດຂີ້ໜູ
ກຳລັງໃສ່ໝາກເລັ່ນ
ຂີ້ໜູ. <coughs> ຫອມແລ້ວ ຫອມປີ້ງໄສ້ຂອງເຮົາທຸกคน. ນີ້ເດີ ບັນยากาศທີ່ທຸກຄົນເຄີຍເຫັນແລ້ວກໍຄິດຮອດ ດົນໆກໍຈະໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ທຸกคนเบิ่งແລ້ວພີ່น้องนะ. ຟ້າແດດກໍສີເຫຼືອງອຳລາມ ແດດກຳລັງ ພະອາທິດກຳລັງຈະຕົກດິນພີ່น้อง. ຄລິບສະบายๆ มีเนาะพี่น้องมื้อนี้ ใส่มะกอกลงไป บ่ฮู้ว่าตำอยู่ที่เมืองไทยใส่มะกอกหรือบ่พี่น้อง กับการตำขนมจีนนะ ขนมจีนนี่เลย โลนึง จัดแบบเน้นๆ เลยมื้อนี้ เผ็ดๆ จ๊าดๆ ຊື່ວ່າບ່າວພິມก็มากินเผ็ดได้แล้วแหละ น่าจะกินได้ปกติแล้วแหละ เพราะว่ากินมาเกือบเดือนแล้ว ก็บ่ค่อยเห็นเป็นหยัง. โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลชวดๆ
ต่อไปก็ใส่ปลาแดกก่อน
ปลาแดก ปลาแดกลุงหม่ำ ปลาแดกลุงหม่ำ หอมแฮงพี่น้อง แล้วก็นัว แซ่บหลาย โอ้
หอมบ่คุณ
หอม
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> คุณชอบกินปลาแดก <laughs> คุณเฮ็ดหยังนี่น่ะ
ไดโนเสาร์
โอ้ ทำไดโนเสาร์เหรอ เก่งจังเลย อ้าย มาแล้ว มาแล้วๆ
ใส่มะนาวสด
มะนาวสดพี่น้อง ใส่เปลือกมันนำเด้อ บ่ถ้าบีบก็ได้ แล้วเอาเปลือกมันใส่เข้าไปนำ.
เนี่ย
มะนาวก็ ส้มก็ มีดออกไกลลูกเด้อ ใส่มะนาวสดลงไปพี่น้อง ดูสิ โอ้ย คุณทำไดโนเสาร์เบิ่งดู โอ้ ว้าว ช้างตินี่นะลูก ช้าง สองหน่วยเลยวะ ส้มๆ เลยเด้นี่
แม่น ส้มหวานนัว
สุดยอดพี่น้อง น้ำลายไหลละ เดี๋ยวเฮามาจัดนำกันเลยกับเมนูนี้ เกียมแล้วพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้ว เฮาก็กับโดยแตงกวา
กับกุ้ง
แล้วก็กุ้งสด เอ้ย บ่แม่น
กุ้งลวก
กุ้งลวก
บ่กล้ากินดิบ
เพราะว่ากุ้งมันผ่านมาหลายมื้อเกิน ฮะ เบิ่งดูไอ้คุณ ว้าว ไอ้คุณเฮ็ดไดโนเสาร์อีกแล้วแล้ว โอ้ ของไอ้อาร์ตก็งามเลยเนาะ เบิ่งดู
อีของคุณงาม
ข้าวปุ้นลงไปแช่น้ำแล้วพี่น้องเพื่อจะบ่ให้มันแห้งเกินไป แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน เห็นยังซาโซ
เอาข้าวปุ้นลงแล้ว
เส้นข้าวปุ้นลงไปพี่น้อง ปุ้นเราก็แช่น้ำไว้
บงคุณนุ
นี่ไอ้แกนคุณก็ยักออกกองตลอดเลยมึงดู
บอกให้ถ่ายแทนคุณดิดูถ่ายแทนคุณดิดูอยู่
ว้าว เก่งเก่งเก่ง
มีคำพูด
อู้
เป็นเนื้อ
สียังนะ
สีม่วง
สีม่วง
เนื้อ
โอเค
เนื้อ
ตำข้าวปุ้นเจอ เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะยวกยวก โอ้
บีเด
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
บีเด
น้ำลายไหล อันนี้ก็เป็นสูตรของซาโซเองก็ตำทั่วไปเลยพี่น้องน่าจะคล้ายๆกันแซ่บร้อนบ่นี่
บ่ได้ซีมเด้อ กำลังสิซีม
สีเบิ่งสีเบิ่ง
ชอบมันเนี่ย
ว้าว
บอกคุณนุ
เดี๋ยวให้โซซีมก่อนให้คุณปันทะปันโตซี่มังทะดู
โอเค
โอเค
เลย น้ำลายไหลพี่น้อง
จะดู
ไม่ได้แซ่บละ
แซ่บแล้ว
เทเลย เทเลยเทเลย โอ้ สุดยอด กินกับกุ้งลวกพี่น้อง ว้า
เด็ดสุด
ของแท้ของแท้ น้ำลายไหล ทุกคนเดี๋ยวเรามากินตำนำกันเด้อตำ
เราไปปิ้งไส้คุณพิมพ์ก่อน
ปิ้งไส้สุกแล้วเดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟเลย
จะบังคุณ
เห็นคุณ โอเค
แน่
โอเคพี่น้องไส้ของเราก็สุกแล้วเด้อเดี๋ยวจะเริ่ม ลงมือรับประทาน กันก่อนแต่ว่ามีบางอันสุกบางอันบ่สุกเขาก็จะ ย่างปะไว้ก่อนพี่น้องนะ กินตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าแซงมันสิหมดละ ตำเขาก็แล้วละเด้ ไป ลงมือกัน ตัวนี้ยังบ่สุกดีเด้อเดี๋ยวเราจะย่างปะไว้ก่อนพี่น้องค่อยๆกินไป มา มามามา เดี๋ยวเมื่อกี้ซาโซ่ซีมแล้ว ต่อไป มาพิมพ์จัดการ ลองมาก่อนพี่น้อง ฝีมือของซาโซ่ก็ถือว่าบ่ได้กินดนแล้ว บ่ว่าอีหยังแซ่บคือเก่าหรือบ่
แซ่บ
แซ่บกันบ่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง โอ้ แบบ เผ็ดได้ใจพี่น้อง มา ลงมือกินกันมานี่ พี่น้อง ก็ซีมเบิ่งไส้ก่อน เพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อ อันพันใส่หัวสิไคพี่น้อง บ่ ตอนพันมากๆ คือว่างาม เวลาไปย่างแล้วมันแห้งแล้วมันจะเป็นแบบนี้
หดไปหดไป
<laughs> เขาน่าจะลวกก่อน
บ่เห็นฮอดไส้
<laughs> มาเด้อพี่น้อง ไส้ยักออกขมเลย เพราะมันอาจจะเป็นไส้ตอนเช้า ว้าว ว่าเรื่องตำนี่ไว้ใจสาวโสพี่น้อง แซ่บ
มันแซ่บคือเก่า
เผ็ดได้ใจเว้ย บ่ได้กินแบบนี้นานๆ ด้นๆ คอยได้ระวังดีดใส่ตาเลย
มื้อนี้อาจจะเห็นสาวโสเฮ็ดคลิปกินง่ายขึ้น
ว่ามีหลายคนถามหาสาวโสหลายอยู่ เพิ่นติดเวียก คาเวียกพี่น้อง
ตรงนี้ไงไม่ใส่ ก็น้ำราดก่อน
แบบนี้เลยบ่
นี่ อุ้ย
ขอบใจทุกคนเด้อที่ว่าเข้ามารับชมคลิปพี่น้อง กุ้งก็แฮงแพง นับมื้อแฮงแพงพี่น้อง
ที่จริงที่เอากุ้งสดมาใส่แฮงแซ่บกว่าเด้
อันบ้านเฮามันบ่สดแล้ว
แม่น
เพราะว่ามันข้ามมาหลายมื้อแล้วนี่
มื้อหน้าก็จะจัดกุ้งสดคักๆ นี่
มื้อหน้าได้ไปไทยก่อน เดี๋ยวไปเที่ยวเมืองไทยก่อน เพราะว่า FC หลายคนอยากไป เราจะไปกินของทะเลสดๆ
ใส่ย่างคุณพิมพ์นี่ค่ะ
ย่างจนเหี่ยวพี่น้อง
กินหัวไชไข่นำบ่ ให้ว่ากินแต่
กินเลยก็ได้ แต่คนมัก ที่จริงเขาย่างมันก็หอมติดอยู่นี่ล่ะ กินไปเกือบ 10 คำพี่น้อง เผ็ดแฮง เดี๋ยวต่อไปก็เราจะเฮ็ดออกไปแนวซ้ายแบบ นอกสถานที่ไล่ขึ้นพี่น้องรอถ้าติดตามเด้อว่าจะเฮ็ดหยังรับรองว่าเซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอน
แล้วก็ไปทางไหนตัวเมืองหลวงพระบางนี่แหละ
อือฮึ
ไปไกลก็บ่ได้เทื่อ
ทัวร์นอกสถานที่ ยอด กินหมดแล้วพี่น้องแป๊บเดียวแซมแฮง
ตัวนี้มันต่ำเด้อบ่แม่นข้าวปุ้นสาวปลาร้าเด้อแต่มันต่ำ
ตัวนี้เป็นตำเนาะ ไซส์เฮาก็หมดไปหลายเติบ แต่ว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่า ค่อนข้างจะกินแบบประจำเลยแหละนะทุกคนเป็นบ่ซาโซ
แม่นแล้วก็วัตถุดิบก็บ่ได้มีหยังหลายเอาใส่กับแต่มะกอกแล้วก็มะเล่นมะนาวเผ็ดมันเผ็ดขี้หนู
แม่นแล้ว เดี๋ยวป้าพิมพ์จะขอจัดเต็มก่อนพี่น้องอย่างบ่อิ่มเถอะ นะ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อนตอนซาโซกินเป็นตาแซ่บแฮง
ถ้าใส่มะนาวสดเราต้องได้กินแบบนี้ก่อน
ดูดมา
แม่น
ดูดมะนาวสดพี่น้อง โอ้โห
แซ่บแฮง
แต่ว่าไส้ของเฮากับพานตำนี่แห้งพานพี่น้องแซ่บแซ่บได้ ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ ขออนุญาตเด้อพี่น้องกินแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละ พี่น้อง คำสุดท้ายแล้วเผ็ดแห้ง
เผ็ดจนหน้าแลหน้าดำหมด
แม่น สดน้ำปลาร้า ยอด แซ่บหลาย โอ้ยพี่น้อง เป็นไงได้ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
เหงื่อคุณพิมพ์จนว่าย้อยเลยเผ็ดแฮง
นะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บ และก็แซ่บพร้อม
แต่เศร้าโซ่บ่เผ็ดหลายเฉยๆ
สาวโซ่เป็นคนมักกินเผ็ดอยู่แล้วพี่น้อง
แม่น
นะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ประมาณนี้พี่น้อง กับคลิป สาวโซ่ พามาแซ่บกับสาวลาวเหนือกินตำพี่น้อง
นี่ก็พักเวียกก็เฮ็ดเมนูง่ายๆสู่คุณพิมพ์กินก็คือตำข้าวปุ้น
แม่น ซึ่งว่าแซ่บแซ่บกันเลยนะ รอท่าติดตามพี่น้องกับคลิปต่อไปว่าจะพาทุกคนไปกินหยังไปเฮ็ดหยังนะ รอท่าติดตามได้พี่น้อง อยู่ที่ลาวเหนือพี่น้อง สุดท้ายก็ฝากทุกคนกดติดตามได้สาวโส
ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องของบ่าวพิมพ์เด้อ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์บ่าวพิมพ์ได้ แล้วก็เม้นมาให้สาวโสเฮ็ดเมนูให้คุณพิมพ์กินก็สามารถเม้นบอกได้เด้อ
โอเคนะทุกคน มื้อนี้ก็ขอบใจคนหลายๆ เด้อ เผ็ดแฮงพี่น้อง น้ำมูกก็ไหล รอท่าติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ก็กราบสบายดีเด้อทุกคน
ขอบใจ